สวัสดีครับ ผมชื่อซารุตะครับ ทุกคนจำได้ไหมครับ แต่ว่าผมตอนนี้อยู่เจกรีนะครับ อยู่โอซาก้านะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมมีความสุขมากๆครับ ดีใจมากๆครับ เพราะว่า บี จี แชมเปี้ยน โอ้ดีใจมากๆทุกคนยินดีด้วยนะครับ แต่ว่าเราก็ เอ ซี เอล แรงญี่ปุ่นทีมครับ บี จี ต้องชนะ ต้องชนะผมเชียร์ด้วยครับ ทุกคนยินดีด้วยนะครับ ฟังครับนักกีฬาเป็นโค้ชผู้จัดการยินดีด้วยสู้ๆนะครับ สวัสดีครับ。